สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่รักงัวรักควายนะครับ รักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ที่ยังพัฒนาไปนำกันนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับก็มานั่งเลี้ยงควายนะครับ กับบ่าวต้อมนะครับ มาเว้าเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง ก็จะมีพี่น้องหลายท่านนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าบ่าวต้อม ช่วงนี้ราคาควายเป็นจั่งใดแน่นะครับ ควายลงอีหลีตินะครับ ก็จากที่บ่าวต้อมนะครับ ได้ไปสอบถามนะครับ หรือไปถ่ายคลิปหลายๆหม่องนะครับ พี่น้อง ก็จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คือตัวที่ดีๆนะครับ พี่น้อง กระดูกแข้งขาใหญ่ๆ เนื้อหนังดีๆ เพิ่นก็ขายกันราคาเป็นแสนคือเก่า แล้วก็ขายได้นะครับ พี่น้อง ขายได้นะครับ แต่ควายที่ราคาลงๆนี่นะครับ ก็จะเป็นควายที่ประเภทที่สูงนะครับ พี่น้อง แต่บาง แข้งขาน้อยนะครับ หน้าตาบ่งามนะครับ ก็คือจั่งดารานะครับ กับคนธรรมดานะครับ พี่น้อง สูงส่ำกันนะครับ แต่หน้าตาผิวพรรณนะครับ คนละอย่างนะครับ ช่วง 2 ปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ราคาแม่แค่ 136 37 นะครับ ก็ซื้อกันเป็นแสนนะครับ พี่น้อง ก็คือช่วงนี้นะครับ คนซื้อนะครับ ก็จะน้อยกว่าคนขายนะครับ พี่น้อง คนที่ขายก็เลยลดราคาแข่งกันนะครับ ก็เลยทำให้ราคาควายนี่ลดลงนะครับ เป็นครึ่งนะครับ พี่น้อง จากเป็นแสนก็ขาย 50,000 นะครับ จาก 50,000 ก็ขาย 20,000 นะครับ พี่น้อง ควายที่พันธุ์น้อยนะครับ ก็เลยทรงถูกลงหลายนะครับ พี่น้อง แต่ควายเกรดใหญ่ๆนะครับ ก็ยังมีราคาคือเก่านะครับ พี่น้อง ถึงจะบ่ได้ขายราคาล้านนะครับ แต่ก็เห็นขายกันได้อยู่ในราคา 400,000 500,000 นะครับ พี่น้อง ก็ยังมีคนเลี้ยง อยากเลี้ยงของใหญ่ก็มีนะครับ พี่น้อง คือเลี้ยงของใหญ่น้อยๆโตจบเลยนะครับ พี่น้อง แต่เพิ่นก็มีคุณทรัพย์ในการเลี้ยงดูแลเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องเลี้ยงควายประเภทใดนะครับ ก็ดีเบิดนะครับ พี่น้อง แต่ขอให้มีใจรักนะครับ แล้วก็สู้นะครับ พี่น้อง ถึงพี่น้องซื้อมาในราคาแพงนะครับ พี่น้องก็เลี้ยงเอาลูกนะครับ เลี้ยงลูกขายนะครับ พี่น้อง ถ้าเกิดเฮายังสู้อยู่นะครับ จักมื้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมื้อของเฮานะครับ พี่น้อง ซื้อมาตัวละแสนนะครับ ก็เลี้ยงเอาลูก สมมุติว่าขายเป็นราคาเนื้อตัวละ 20,000 นะครับ เฮาก็ใช้เวลาหลายปีแน่นะครับ พี่น้อง มันก็จะได้ทุนคืนอยู่นะครับพี่น้อง แต่พี่น้องก็ต้องมีใจรักในการเลี้ยงแน่นะครับพี่น้อง เลี้ยงควายนี่ คันบ่มีระบบการจัดการที่ดีนะครับ ก็ค่อนข้างจะท้ออยู่เด้นะครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ ช่วงหน้าแล้ง หญ้านี่สำคัญนะครับพี่น้อง หญ้านี่สำคัญเลยนะครับ ในการเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงควายก็สำคัญคือหญ้า น้ำ ฟางนะครับ สามอย่างสำคัญนะครับพี่น้อง หัวอาหารนี่ ถ้าเกิดบ่จำเป็นอีหลี คันบ่แม่นสายประกวดนะครับ ก็บ่ได้ซื้อให้กินนะครับพี่น้อง อยู่คอกอยู่ฟาร์มบ่าวต้อมก็บ่ได้ซื้อให้กินนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าเฮาก็ คันแม่นให้กินอีหลีนี่ ส่ำเทลงส้างนะครับพี่น้อง ควายนี่กินหลายอีหลีนะครับ อันใดเฮาที่ลดค่าใช้จ่ายได้นี่ก็ลดนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดควายมันราคาบ่ได้หวือหวาคือเก่านะครับ เฮาก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแผนนะครับ คือเฮาก็ลดค่าผสมในการผสมนะครับ เฮาก็แก้ปัญหาคือเอาพ่อพันธุ์มาไว้นะครับ หาพ่อพันธุ์มาไว้นะครับ หรือเฮาก็ปั้นเอาในคอกก็ได้นะครับพี่น้อง ตัวที่เห็นนี่กินหญ้าอยู่ก็จะเป็นลูกคอกนะครับ ที่บ่าวต้อมซื้อติดท้องแม่เพิ่นมานะครับ ก็ชื่อเจ้าทองคำนะครับ เป็นลูกของเจ้าทองดำนะครับ เจ้าทองดำเคยเป็นควายของพ่อออดนะครับ ที่อยู่ภูเวียงนะครับ พ่อออดซื้อมาจากอุทัยธานีนะครับ พอควายเริ่มดังๆนะครับพี่น้อง ก็จะมีทางอุทัยนะครับ เพิ่นซื้อคืนไป น่าจะราคาแพงอยู่เด้ครับ ตอนเป็นหนุ่มนี่ บ่รู้ว่าพ่อออดซื้อมาเท่าใดนะครับพี่น้อง แต่ขายไปนี่ราคาเกือบล้านเลยนะครับ ตอนนี้บ่รู้ว่าไปตกอยู่ไสนะครับพี่น้อง บ่าวต้อมก็เลยอยากได้พันธุกรรมของควายอุทัยนะครับ มาปรับกับสายอีสานบ้านเฮานะครับ เพราะว่าเฮามีพันธุ์ที่อ่างๆหนาๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นสายเพชรอุดรนะครับพี่น้อง ก็เลยเอาสายอุทัยกระดูกแข้งขามาใส่นะครับ ก็เลยจ่งตัวนี้ไว้นะครับ เพิ่นอายุได้แค่ 2 ปี 1 เดือนนะครับพี่น้อง ก็ว่าจะเก็บเอาไว้ถ้าผสมนะครับในฟาร์ม แล้วก็ให้พี่น้องนะครับแถวบ้านได้ผสมนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้เปิดผสมแพงนะครับ เปิดไว้แค่ 500 นะครับ ก็มีพี่น้องมาผสมได้ประมาณ 10 กว่าแม่แล้วนะครับ ที่จริงก็บ่ได้อยากผสมเร็วนะครับพี่น้อง แต่พี่น้องเพิ่นชาวบ้านนะครับ เกษตรกรเพิ่นบ่มีควายผู้ทับนะครับ เพิ่นทับหลอดนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องทับบ่ติดนะครับ มันก็เสียเวลา ย่นเวลาเป็นปีนะครับพี่น้อง แล้วก็มันก็แพงพร้อมนะครับ พอติดมาเลี้ยงมานะครับ ราคาควายก็บ่ได้ บ่ได้สูงนะครับ พอทับเบิดเป็นตัวละเป็นหมื่นนะครับ 20,000 ลูกควายก็ได้แค่หมื่น 20,000 ก็เสมอโตนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยหันมาผสมจริงนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้ถ้าให้พี่น้องชาวบ้านได้ผสมนำนะครับ ตัวละ 500 นะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ เบอร์โทรก็ 0981635657 นะครับ เป็นเบอร์โทรของบ่าวต้อมนะครับพี่น้อง ก็เก็บไว้ให้พี่น้องแถวบ้านได้พัฒนากันนะครับ ค่าผสมก็บ่ได้แพงนะครับ ถือว่าซอยๆกันไปนะครับพี่น้อง อันใดที่ลดได้ก็ลดนะครับ อันใดที่ซอยกันได้ก็ซอยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแปลงหญ้านะครับ ไว้ให้เพิ่นเล็มนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นกำลังจะใหญ่นะครับ 2 ปี 1 เดือนนะครับ เพิ่นก็ค่อนข้างจะกินหลายแน่นะครับพี่น้อง ผมก็ใส่นะครับ แค่หญ้ากับฟางนะครับ หัวอาหารนี่เพิ่นบ่ได้กินเนาะ แต่เพิ่นจะเป็นควายที่กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ แล้วก็ลำตัวสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เนื้อหนังเพิ่นหลายนะครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่อ้วนปานใดนะครับ บ่าวต้อมก็หันมาพัฒนานะครับ ได้จะเข้า 6 ปีแล้วพี่น้องนะครับ ที่เอาควายมาพัฒนานะครับ ผมก็ยังยืนยันคำเก่านะครับ ว่าผมเป็นคนที่พัฒนานะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเจ้าทองคำนะครับ ไปอาบน้ำนะครับ เข้าคอกแล้วนะครับพี่น้อง กะจั่งใดก็ให้พี่น้องสู้ๆนะครับ กะจักมื้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมื้อของเฮานะครับพี่น้อง ถ้าเฮายังบ่ถิ่มในอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ